มาครับ รสชาติพอดีเลยนะครับ อร่อย นี่มาครับท่านผู้ชมครับ ออกจากครัวมาเมื่อกี้เลยเพิ่งตำเสร็จเมื่อกี้เลย EP ที่แล้วนะครับ ไปดูวิธีการทำกันได้ครับ จัดจานมา พอหนึ่งอิ่มนะครับ วันนี้ เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จ เอ้ย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็อาบน้ำนอนนะครับ เตรียมตัวทำงานอีกนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่มารับชมกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปกินกันเลยดีกว่านะครับ มาครับ ทุกคนครับ มีแคบไก่ด้วยนะครับ วันนี้แคบไก่กับแคบหมูมากินแกล้มด้วย กรุบกรุบกรอบกรอบ ผักไม่เยอะนิดนิดหน่อยครับ กลิ่นดีครับ มาครับ แครอท แครอทกับกรอบๆเลยครับ รสชาติพอดีเลยนะครับ อร่อย กรอบ เรียบร้อยครับ วันนี้หนึ่งอิ่มจริงๆ ครับ นำ้พริกอร่อยมากครับ พอดีกินกับแคบไก่ก็อร่อย กินกับผัก กินกับข้าวสวย ข้าวเหนียวก็ได้นะครับ ลองทำกินกันดูนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมและให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อน ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ